สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานมอวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวจรัญรัตน์พิทักษ์ปฐมพงศ์จากงานสนับสนุนการวิจัยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะพาทุกท่านเข้าชมนิทรรศการผลงานวิจัย โดยในปีนี้นะคะ ทางคณะวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการนำเสนอผลงานที่ได้รับรางวัลจากเวทีการประกวด และผลงานจากโครงการไซไฟค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีผลงานอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
อ่านวัตกรรมที่นำมาจัดแสดงในวันนี้นะครับล้วนเป็นนวัตกรรมที่ได้จากน้ำยางพารานะครับยางพารานะครับจัดเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทย ซึ่งสร้างมูลค่าได้มากมายมหาศาลในแต่ละปีนะครับแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วนะครับประเทศไทยเรากลับส่งยางออกในรูปแบบยางแห้งยางแท่งยางแผ่นหรือว่าน้ำยางเพียงเท่านั้นนะและเราจะทำยังไงครับที่ว่าจะทำให้ตัวมูลค่าตัวนี้ออกมาหรือมีมากขึ้นนำมาผ่านกระบวนการวิจัยนั่นเองนะครับโดยในวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนวัตกรรมที่ได้จากยางพาราโดยมีความร่วมมือจากคณะวิทยาศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์และก็คณะแพทยศาสตร์สร้างเป็นนวัตกรรมที่ใช้เกี่ยวกับการแพทย์ครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่นเหมือนวันนี้นะครับเป็นนวัตกรรมมดลูกเทียมจากยางพาราครับผมโดยขออนุญาตเกริ่นที่มาของนวัตกรรมตัวนี้ก่อนนะครับนวัตกรรมตัวนี้นะครับสร้างขึ้นจากการที่ว่านักศึกษาแพทย์นะครับเขามีประสบปัญหาการที่ว่าเขามีจำเป็นต้องฝึกการทำหัตถการหรือฝึกการตรวจภายในของผู้หญิงใช่ไหมครับแต่ว่าทีเนี้ยครับมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาคนไข้หรือว่าอาสาสมัครเนี่ยมาให้นักศึกษาแพทย์ได้ฝึกดังนั้นจึงจำเป็นต้องหาตัวทดลองใช้แทนนะครับก็เกิดเป็นนวัตกรรมมดลูกจากยางพาราซึ่งจะมาคู่กับหุ่นจำลองมดลูกอัจฉริยะจากยางพาราโดยข้างในหุ่นตัวนี้นะครับก็จะมีมดลูกจำลองอันนี้อยู่ข้างในแล้วก็ข้างในจะมีกล้องกับเซ็นเซอร์นะครับที่เชื่อมกับมอนิเตอร์ภายนอกนะครับโดยการใช้งานก็คือว่านักศึกษาแพทย์หรือแพทย์นะครับก็จะสอดตัวตัวเครื่องมือนะครับผ่านเข้าไปในทางรูช่องคลอดตรงนี้แล้วก็ข้างในนะครับจะมีกล้องเพื่อดูว่าตำแหน่งของอุปกรณ์อยู่ในบริเวณที่ถูกต้องไหมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับว่ามีการออกแรงมากน้อยเพียงใดก็จะขึ้นแจ้งเตือนทางมอนิเตอร์นั่นเองครับผมตอนนี้ผลได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมครับผมมีการ feedback กลับมาว่านะครับหุ่นจำลองของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพใช้งานได้จริงแล้วก็มีความรู้สึกเสมือนจริงซึ่งอันนี้ครับยืนยันได้จากอาจารย์คณะแพทย์โดยตรงเลยครับตอนนี้นะครับก็คือเราค้นพบแนวโน้มว่าตัวยางพารานอกจากจะใช้งานทางด้านการแพทย์ได้แล้วนะครับก็ยังสามารถที่จะนำไปประยุกต์ทำเป็นพวกวัสดุสิ่งก่อสร้างหรืออุตสาหกรรมเกี่ยวกับการทำแผ่นแปะแผลได้ครับจะพัฒนาต่อไปให้มีครอบคลุมมากขึ้นครับผมเกี่ยวกับการนำไปใช้งานครับช่องทางในการติดต่อนะครับติดต่อโดยตรงได้กับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิตินาถแซ่ตั้งนะครับหรือว่าเป็นหน้าเพจของคณะวิทยาศาสตร์ได้เลยครับผม
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผลงานวิจัยที่เกี่ยวกับสารสกัดปูนเบญยากานีค่ะ โดยตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวตำรับยาน้ำสมุนไพรที่มีสารสกัดปูนเบญยากานีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมที่ใช้สำหรับรักษาแผลติดเชื้อเรื้อรังค่ะ จากการศึกษา clinical trial นะคะในผู้ป่วยเบาหวานที่มีแผลติดเชื้อเรื้อรังจำนวน ห้าสิบเอ็ด รายค่ะ พบว่าภายใน สิบสอง สัปดาห์ผู้ป่วยที่ได้รับการ รักษาด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มีแผลบาดแผลหายสนิท ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ มีบาดแผลปิดสนิทเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราได้มีการพัฒนาต่อยอดมาเป็นตัวไฮโดรเจล แล้วก็ตัววัสดุปิดแผลที่เป็นแผ่นปิดแผลค่ะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะลักษณะของบาดแผลเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบ แล้วก็เลยมีการพัฒนาต่อยอดมาจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ โดยตัว คิว ไอ ไฮโดรเจลตัวนี้ค่ะ สามารถใช้กับแผลที่มีลักษณะแผลโพรงลึกหรือแผลกว้าง โดยเราสามารถเติมเจลลงไปในบาดแผลได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะคุณสมบัติเด่นของความเป็นเจลค่ะ มันสามารถช่วยเร่งเนื้อเยื่อหรือว่าเรียกเนื้อเยื่อให้สมานแผลได้เร็วยิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นตัวยาแผ่นหรือว่าแผ่นปิดแผลที่มีสารสกัดปูดเบญยากานีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นการรวมกันระหว่างนวัตกรรมแผ่นแปะป้องกันการกดทับจากยางพาราค่ะ โดยมารวมกับตำรับยาน้ำสมุนไพรที่มีสารสกัดปูดเบญยากานีค่ะ โดยเกิดเป็นแผ่นปิดแผลที่มีสารสกัดปูดเบญยากานีค่ะ ตัวนี้นะคะคุณสมบัติเด่นก็คือช่วยในเรื่องของการดูดซับสารคัดหลั่งจากบาดแผลได้สูงถึง หนึ่งพัน เท่าของน้ำหนักแห้งค่ะ ในขณะที่มีการดูดซับสารคัดหลั่งอะค่ะ ก็จะมีการปลดปล่อยตัวยาสำคัญจากสารสกัดปูดเบญยากานีมาช่วยในเรื่องของการยับยั้งการติดเชื้อบริเวณบาดแผลแล้วก็ลดการอักเสบรวมถึงเร่งการสมานแผลช่วยให้แผลปิดสนิทเร็วขึ้นค่ะ ตัว คิว ไอ Care Water Drop ตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ได้มีการนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ค่ะ โดยมีบริษัทเบญญา Medical Innovation จำกัดมา license ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ โดยจำหน่ายภายใต้แบรนด์ คิว ไอ Care ค่ะ นอกจากนี้มีการวางจำหน่ายช่องทางผ่านโรงพยาบาลเอกชน คลินิก ร้านขายยา แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะจริงๆตัวนี้นะคะ ยอดขายภายในหนึ่งปีอะค่ะ ประมาณ สามพัน ขวด ผู้ป่วยนำไปใช้อะค่ะ เห็นผลได้ตั้งแต่ สาม วีคแรกเป็นต้นไปในกรณีที่แผลเรื้อรังมีลักษณะแผลลึกแผลกว้างค่ะ ในส่วนของแผลที่มีลักษณะบาดแผลเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนึ่งสัปดาห์เป็นต้นไปก็คือหายแล้วค่ะ ติดต่อได้ผ่านทางบริษัทเบญญา Medical Innovation จำกัดค่ะ ได้ทั้งเพจ Facebook หรือว่าเว็บไซต์รวมถึงใน Lazada Shopee ได้ search ตรงเบญญา Medical Innovation ได้เลย หรือแม้กระทั่งว่า search เป็น คิว ไอ Care ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับนวัตกรรมของวันนี้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารสกัดปูดเบญญากานีค่ะ นั่นก็คือ คิว ไอ Hand Gel ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ โดยมีส่วนผสมของสารสกัดปูดเบญญากานี สามารถที่จะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสารสกัดจากพืชอีกหนึ่งชนิดค่ะ ก็คือพืชกระทู้ ซึ่งก็ได้นำมาพัฒนาเป็นนวัตกรรม น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากพืชกระทู้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ได้มีการศึกษาโดยนำเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ มาใช้ในการชักนำเพื่อให้ได้เซลล์ของพืชชนิดนี้ค่ะ เนื่องจากว่าพืชกระทู้นั้นหายาก เราจึงมองเห็นว่าการชักนำให้ได้เซลล์แทนการใช้ใบนี้นะคะ มันจะสามารถตอบโจทย์ในระดับอุตสาหกรรมได้ในอนาคตค่ะค่ะ เนื่องจากว่าเป็นวัสดุทางธรรมชาตินะคะ ก็จะมีความปลอดภัยสูงค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้ไปทดสอบทาง clinical trial เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พบว่าไม่มีผู้แพ้ค่ะค่ะสารสกัดกระทู้นะคะ สามารถที่จะยับยั้งแบคทีเรียแกรมบวกได้ดีเยี่ยมมากๆค่ะ ก็มีความคิดว่าจะนำไปพัฒนาเพื่อรักษาโรคเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินได้ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อทางเพจ Facebook ค่ะ ของ Center of Antimicrobial Biomaterials Innovation Southeast Asia ค่ะ
ก็คือโครงการวิจัยตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวไม้ไผ่เสริมยางพาราลดการสูญเสียของชายฝั่ง ตัวนี้ก็จะเป็นการศึกษาโครงการวิจัยร่วมกับบริษัท เอ็ม ที ที System Group จำกัดค่ะ ก็คือค่ะตัวไผ่ตัวนี้นะคะ ทางบริษัทและก็ทางโครงการนะคะ ได้เล็งเห็นถึงปัญหาของการกัดเซาะของชายฝั่งของประเทศไทยอะค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาที่มีความรุนแรง และก็ส่งผลให้เกิดความสูญเสียของประชาชน และก็ความเสียหายของทางราชการนะคะ จึงได้มีการคิดค้นตัววิจัยโครงการนี้ขึ้น เพื่อเป็นการลดความสูญเสียด้านทรัพยากรทางชายฝั่งอะค่ะ และก็ตัวโครงการนี้ค่ะจะเป็นการเน้นวัสดุธรรมชาติก็คือตัวของไม้ไผ่ที่มีการเสริม และก็ไม่มีการเสริมของตัวยางพาราค่ะเข้าไป ตอนนี้ยังอยู่ในโครงการศึกษาวิจัยอยู่ค่ะ ผลตัวนี้ก็เป็นการช่วยการลดการชะลอคลื่นของตัวชายฝั่งค่ะ เป็นการลดการกัดเซาะของหน้าดิน เพราะว่าตัวไม้ไผ่อะค่ะเป็นพืชทดแทนที่มีอายุการเติบโตค่อนข้างจะใช้เวลาสั้นนะคะ เหมาะกับการนำมาเป็นตัวไม้ไผ่ปักชะลอคลื่น และก็ยังเป็นการส่งเสริมให้กับตัวชาวบ้านนะคะ มีรายได้เสริมด้วยค่ะ
เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการทำผนังอนุรักษ์พลังงานครับ ซึ่งทำจากดินผสมกับกากทางการเกษตร โดยการนำเอาเศษเส้นใยสับปะรดเศษเหลือจากการทอผ้าครับนำมาผสมกับดินชนิดต่างๆครับ แล้วก็นำมาทำเป็นก้อนดินที่เราจะนำไปทำเป็นบ้านดินนะครับ มันจะช่วยลดโลกร้อนครับ เพราะว่าบ้านดินจะไม่สะสมความร้อนถ่ายเทอากาศได้ดี แล้วก็ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าครับ แล้วก็ไม่ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่สิ่งแวดล้อมสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหาสภาวะโลกร้อนครับ ขั้นตอนนะครับคือก้อนดินของเราจะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดก็คือว่ามันจะไม่ผ่านกระบวนการเผาไหม้ใดๆทั้งสิ้นครับ ถือเป็นข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับพวกอิฐมอญอะไรแบบนี้ครับที่ต้องผ่านกระบวนการเผา มันจึงแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ แล้วก็ใช้ตัวเส้นใยสับปะรดซึ่งมาจากธรรมชาติด้วยครับ
งานวิจัยนี้นะคะจะเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับการผลิตหนังเทียมจากเส้นใยธรรมชาติร่วมกับยางธรรมชาติ ซึ่งเส้นใยธรรมชาติที่ใช้นะคะก็จะเป็นเส้นใยจากสับปะรด ซึ่งเส้นใยจากสับปะรดมันจะได้จากใบของสับปะรดที่นำมาพัฒนาร่วมกับยางธรรมชาติ มีแนวคิดมาจากการที่ในการผลิตหนังสัตว์หรือการใช้หนังในท้องตลาด มีการใช้หนังที่ทำมาจากสัตว์ ซึ่งหนังที่ทำมาจากสัตว์อะค่ะก็จะมาจากการฆ่าสัตว์ ซึ่งในส่วนนี้ค่ะผู้บริโภคหนังชาววีแกนหรือว่าผู้อุปโภคหนังในส่วนอื่นๆในท้องตลาดอะค่ะไม่มีความนิยมที่จะนำหนังจากสัตว์มาใช้ จึงมีการคิดค้นนวัตกรรมค่ะผลิตหนังทดแทนตรงนี้ขึ้นมาใช้ จึงเกิดเป็นงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ตัวอย่างที่เอามาโชว์ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแผ่นหนังเทียมนะคะ ที่เราจะนำไปผลิตเป็นอะไหล่ตกแต่งกระเป๋า แล้วก็อะไหล่ตกแต่งกระเป๋านะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของกระเป๋าใส่เหรียญใบเล็กๆค่ะ เพื่อจัดจำหน่ายต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็ได้ส่งออกไปก็ในส่วนของกระเป๋าใส่เหรียญแล้วก็อะไหล่ที่ตกแต่งค่ะ ต่อไปก็จะมีการพัฒนาต่อยอดเป็นวัสดุตกแต่งอุปกรณ์หรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะ สิ่งที่เล็งเห็นแรกสุดที่เป็นวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้นะคะ ก็เพื่อทดแทนการใช้หนังสัตว์หรือการฆ่าสัตว์ที่มีอยู่มากมายนะคะ ในปัจจุบันนี้ค่ะในหลายๆประเทศทั่วโลกมีการพัฒนานำวัสดุจากธรรมชาติมาพัฒนาเป็นหนังหรือหนังเทียมที่ทดแทนการใช้หนังสัตว์มากยิ่งขึ้นค่ะ ในแนวคิดตรงนี้ค่ะจากการศึกษาแล้วก็นวัตกรรมที่มีเพิ่มขึ้น จึงทำให้บริษัทมูมินคอนซัลแทนได้เล็งเห็นถึงการนำประโยชน์ของเส้นใยสับปะรดที่เป็นพืชเศรษฐกิจในประเทศไทยมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็คือเป็นเมล็ดกาแฟนะคะที่เรามีการคัดแยกเชื้อจุลินทรีย์จากมูลชะมดแล้วนำมาเพื่อทดสอบประสิทธิภาพ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะนำมาหมักกับเมล็ดกาแฟค่ะเพื่อให้ได้เมล็ดกาแฟที่ยังคงมีคุณภาพแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับเมล็ดกาแฟค่ะปกตินะคะเป็นเมล็ดกาแฟที่เราได้มาปกติเนี่ยจะไม่มีความหอมเป็นเอกลักษณ์ค่ะพอเราทำแบบนี้ค่ะใช้จุลินทรีย์ในการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหมักเป็นช่วยในการลดระยะเวลาในการหมักแล้วก็ช่วยในการส่งเสริมกลิ่นรสชาติให้มีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะยากตรงที่เราเนี่ยมีการคัดแยกเชื้อจุลินทรีย์ค่ะที่มีปริมาณที่เยอะเพื่อให้ได้จุลินทรีย์ที่ช่วยเข้าไปในการหมักนะคะเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยในการส่งเสริมกลิ่นแล้วก็รสชาติของกาแฟค่ะตอนนี้นะคะเราได้มีการทดสอบโดยการนำเชื้อจุลินทรีย์นะคะเอานำมาหมักเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เหลือขั้นตอนการดำเนินการโดยการนำไป cupping กาแฟค่ะเพื่อให้รับทราบอะค่ะว่ามีรสอะไรบ้างแล้วก็เราได้มีการทดสอบ จี ซี เอ็ม เอส ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ได้ผลองค์ประกอบของสารเคมีในเมล็ดกาแฟแล้วด้วยค่ะตอนนี้ค่ะในอนาคตนะคะถ้าเรามีการ cupping ผ่านแล้วนะคะเราจะมีการส่งเสริมด้านผลิตภัณฑ์ค่ะเพื่อให้ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังคงมีคุณภาพแล้วก็ได้เมล็ดกาแฟที่ดีถ้ามีความสนใจนะคะก็สามารถปรึกษาแล้วก็สอบถามหรือว่าขอคำแนะนำจากอาจารย์พลศิษย์สถาพลเดชาหรือว่าหนูเองนะคะหรือพิมพ์การทองศรีนั่นเองค่ะ
เป็นนวัตกรรมแปรรูปขยะเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ยภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยต้องบอกก่อนเลยว่าปัจจุบันนะคะปัญหาขยะในประเทศไทยเนี่ยมีปริมาณมาก ซึ่ง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของขยะเนี่ยจะเป็นขยะเปียกครัวเรือนค่ะ โดยยังมีการจัดการที่ไม่ถูกต้องนะคะ จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงผู้คนอย่างเราเราเองค่ะ ทางอาจารย์ก็เลยได้มีการคัดแยกเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการช่วยย่อยสลายโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน แล้วก็เซลลูโลส เลยได้เป็นผลิตภัณฑ์ซูเปอร์แบคหรือจุลินทรีย์ชนิดพิเศษของเราค่ะ และจากนั้นนะคะ ทางอาจารย์ร่วมกับบริษัทเบลเซลจำกัดเนี่ยได้ร่วมมือกันคิดค้นเครื่องแปรรูปขยะเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ยภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่วมกับการใช้ตัวจุลินทรีย์ชนิดพิเศษของเราค่ะ ในส่วนของซูเปอร์แบคจริงๆเราได้ใช้ร่วมร่วมกับเครื่องแปรรูปขยะเศษอาหารนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากเครื่องตัวนี้ก็คือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ บี เอ ค่ะ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้นะคะก็ได้มีการนำไปใช้กับนาข้าวที่ตำบลตะโหมดจังหวัดพัทลุงค่ะ แล้วก็ได้มีการส่งเสริมเกษตรกรนาข้าวอินทรีย์ แล้วก็ได้มีการประกันราคาข้าวรับซื้อต่อนำมาจำหน่ายภายใต้แบรนด์ของเราค่ะ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจค่ะ ผลผลิตข้าวก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมค่ะ จากตัวปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราก็ได้ต่อยอดมาเป็นดินพร้อมปลูกค่ะ ในกระบวนการแปรรูปขยะเศษอาหารเนี่ยก็จะได้ของเสียเป็นน้ำหมักชีวภาพ จากน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเราก็ได้มีการต่อยอดมาเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ออร์แกนิกค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีสารชีวพันธุ์ค่ะที่ได้พัฒนามาจากเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการช่วยป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคพืช แล้วก็ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชในนาข้าวด้วยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของทางเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์มีความออร์แกนิก แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของทางเราสามารถติดต่อไปทางเพจ Facebook ฟาร์มป่าออร์แกนิกได้เลยค่ะ